ตามที่สัญญานะครับ วันนี้ผมอ่ะก็จะมารีวิว section Entertainment ให้แฟนเพจดูนะครับของ Tesla Model X นะครับปี 2020 เป็นโซนที่ผมชอบที่สุดเลย พอลาคุณพ่อแบบจอดรถไว้แล้วผมนั่งอยู่ในรถเนี่ยผมก็จะเล่นตลอดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่วิธีเปิดนะครับง่ายมากนะครับ เปิดตรงนี้กล่องนี้นะครับแล้วมันจะขึ้นมานะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับมีเบราว์เซอร์นี่เป็นเว็บเนาะแต่ว่าที่เราอ่ะรอคอยอยู่คืออันนี้ Entertainment กดเข้าไปมันจะขึ้นมาเลยนะครับเป็น Arcade นะครับซึ่ง Arcade เนี่ยแปลว่าแบบเป็นที่เล่นเกมนะครับซึ่งตรงเนี้ยเกมก็จะเยอะมากเลย เยอะกว่าเกมในโทรศัพท์ผมอีกเลยนะครับนี่ในโซน Entertainment เนี่ยมันจะมี section Arcade นะครับซึ่งเป็นที่เล่นเกมนะครับกับ Theater เอาไว้ดูหนังดูแบบวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบอันนี้ก็จะมี Netflix มี YouTube มี Twitch นะครับแล้วก็ Arcade ก็จะมีเกมหลายหลายเกมเลย เกมคลาสสิกนะครับแบบ Solitaire นะครับผมเป็นเกมไพ่เนาะนะครับมีหมากรุกด้วยสามารถเล่นกับ AI ตัว Tesla เลยนะครับหรือไม่ก็เล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับแบบมีคนหนึ่งนั่งตรงนี้อีกคนหนึ่งก็นั่งตรงเบาะข้างคนขับนะครับเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็น section เกมแบบ Super Breakout นะครับผมจะลองเล่นให้ดูเลย Super Breakout นะครับคือวิธีการเล่นเนี่ยเขาก็จะใช้พวงมาลัยเนาะเนี่ยเราก็กด start ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยอ้าว อ้าวเห็นไหมเนี่ยผมเล่นไม่เก่ง <laughs> เกมนี้ผมเล่นเล่นไม่เก่งเลยนะครับอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ทำไมเกมสมัยก่อนมันเล่นยากมาก แล้วยิ่ง control ตรงนี้มันยากมากเลย อีกอัน <laughs> สามครั้งเลยนะนี่ ไม่ ผมต้องทำให้ได้ Never give up โอ้ยเนี่ยมันจะทำได้ไงเนี่ย ต้องทำให้ได้ ขอให้ได้ทีหนึ่งครั้งเดียว เฮ้ยเฮ้ย yes ได้แล้ว โอ้ ได้ครับ ได้ไปบล็อกเดียวนะครับนี่ก็คือเกม Super Breakout นะครับผมอ่ะมีเกมที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับในตัว Arcade เนี่ยซึ่งเกมเนี้ยผมคิดว่าน่าจะสนุกที่สุดแล้วนะครับของเจ้าตัว Arcade นี้นะครับนี่นั่นก็คือเกม Beach Buggy Racing นะครับซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่ใช้พวงมาลัย control ที่สนุกที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งไอเกมเนี้ยเป็นของ Tesla เลยนะครับเป็น Tesla Edition นะเราจะมาลองเล่นกันนะครับกดปุ๊บ ผมบอกก่อนเลยนะพอเราเล่นเกมเล่น Entertainment รถอะจะขับไม่ได้นะครับคือต้องจอดไว้ก่อนถึงจะใช้พวกฟีเจอร์นี้ได้เป็นแบบความปลอดภัยเนาะไม่ใช่แบบผมนั่งอยู่ข้างๆ คุณพ่อขับรถอยู่แล้วผมมากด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 เล่นเกมมันแบบ distract คนขับได้นะครับมันก็ไม่ปลอดภัยนะอันนี้เขาก็จะมีsafety ไว้ให้นะครับเนี่ยเรากดโอเคนี่มันก็จะโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูผมชอบเกมนี้มากนะ นี่เห็นไหมนี่นะครับ มันก็จะเป็น Beach Buggy Racing 2 Tesla Edition นะครับ ก็จะมีโลโก้ Tesla ขึ้นมาด้วยนะ แล้วดูนี่ ดูอันนี้นะครับ เราจะใช้รถ Tesla นะครับ เป็นรถที่แข่งกันนะครับ แล้วก็ดูมี Supercharger ด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะเลือกได้นะ คืออันนี้เล่นได้ 2 คนด้วยนะครับ แต่ว่าต้องมี controller นะอีกคน controller ซึ่งเสียบเข้ารถได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมมีแค่1คนก็จะเล่น 1 คนกด 1 คนแล้วก็ปุ๊บ driver นะครับ นี่แล้วดูตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นธีม Tesla ใช่ไหมครับ อันนี้เห็นไหมโหมดก็จะมี Chill Performance Ludicrous ใครเป็นแฟนพันธุ์ Tesla ก็จะรู้ว่าคำพวกนี้แปลว่าอะไรนะครับ คืออันนี้เป็นโหมดการขับรถของ รถ Tesla Chill ก็จะเป็นขับรถแบบ ชิลๆเนาะ Performance ก็จะเป็นรุ่นของ Tesla นะครับ ซึ่งมันจะเร็วขึ้นมาหน่อย แล้ว Ludicrous นะครับก็จะเป็นโหมดที่เร็วที่สุดเลย ผมอ่ะจะมาเล่นอ่ะ Ludicrous เลย นี่เร็วๆเลยนะครับนี่คืออันนี้นะครับเราจะขับเหมือนรถธรรมดาเลย ใช้พวงมาลัยหันไปหันมาเลยนะครับนี่ดูนะพร้อมนะ แล้วก็จะใช้เบรกอย่างเดียวนะครับคันเร่งจะไม่ใช้ ปุ๊บไปแล้ว นี่ดู drift ได้ด้วยนะ drift ได้ด้วย นี่นี่นี่แล้วดูอันนี้คืออะไรเนี่ย item อ๋อนี่ยิงพลุ อย่ายิงใส่คนอื่นนะ แล้วนี้ก็มีโอ้โห มันเร็วมากเลย ไม่น่าเลือกโหมด Ludicrous เลย เร็วมาก control รถแทบไม่ได้ อ่ะปุ๊บปุ๊บอ่ะเบรกหน่อยเบรกหน่อย มี drift ด้วยมี drift ด้วยนี่ เดี๋ยวดูว่าผมจะมาชนะได้หรือเปล่า เกือบแล้วเกือบแล้ว ฮึบ เย้ นี่เป็นไงผมได้ที่2เลยนะครับนี่โอ้โหคือทุกคนขับรถโมเดลไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นโมเดล3นะโมเดล X แต่ว่าเป็นรถ Tesla ทุกอันเลยได้2ดาวเลยเป็นไง Great job เขาบอกว่าดีมากนะครับเก่งมากนี่นะครับผมว่าอันนี้เป็นเกมที่สนุกที่สุดแล้วนะครับของเจ้าตัวรถ Tesla นี้นะครับเนี่ย ครับหลังจากที่เราดูเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู Theater กันนะครับซึ่ง Theater เนี่ยมันก็จะเป็นโรงหนังนะครับโรงหนังของ Tesla เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับซึ่งโรงหนังเนี่ยจะมีอยู่ 4 แอปนะครับซึ่งมีแอป Netflix มี YouTube Twitch แล้วก็ Tesla Tutorials นะครับคือสาเหตุที่เจ้าตัวนี้สามารถดู Netflix YouTube Twitch อะไรอย่างนี้ได้นะเพราะว่าสามารถใส่ซิมได้นะครับแล้วก็ Connect Wi-Fi ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราอยู่บ้านแต่ว่าอันเนี้ยทั้งที่ผมไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยผมก็สามารถดูได้เพราะว่ามันจะมีซิมของมันนะครับเห็นไหมข้างบนนี้จะมี LTE นะครับเราก็มี Signal นะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะ Connect Wi-Fi ก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปพวกเนี้ยใช้งานยังไงบ้างนะครับเนี่ยเริ่มจากอ่ะ Netflix ก่อนเลยนะครับ Netflix อันนี้ผมดูประจำเลยนะครับสนุกมากนะก็จะขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็ล็อกอินไว้แล้วผมเคยดูมาก่อนแล้วนะครับนี่ผมก็จะเข้า account ผมนะเราก็โหลดเข้าไปเลยนะครับนี่ account ผม นี่ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับว่าเราอยากดูนี่นะครับนี่ฉลาดเกมโกงนะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Bad Genius นะครับ นี่มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นจออย่างนี้ ชัดมากเลยนะครับเห็นไหมนี่ แต่ว่าดูข้างหลังอ่ะอาจจะมันอาจจะเล็กๆหน่อยนะแต่ว่าก็พอใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเคครับต่อไปนะครับก็เป็น YouTube นะ ก็กดเลยอย่างนี้ มันก็จะโหลดก็ต้องใช้เวลาโหลดหน่อย คือมันยังไม่เร็วเท่าแบบโทรศัพท์อะไรของเรานะครับ แต่ว่าขึ้นมาแล้วนะครับนี่ Tesla เนี่ยมันยังไม่รองรับฟอนต์ไทย ภาษาไทยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่นะครับนี่มาดู ช่องกระจังดีกว่านะนี่เราก็มาดู รีวิว Tesla Model X ใน Model X นะครับ
รถด้วยนะครับแบบ Autopilot อะไรพวกนี้ที่เราเส้นเลย
เป็นไงเจ๋งมากเลย เราก็สามารถทำได้ทุกอย่างกรอได้เลยนะ
ก็สามารถขับได้เลย
เหมือนโทรศัพท์เลย
นะครับแล้วก็ปล่อยเบรกเนี่ย
นะครับ สุดยอด
รถมันจะไหลนะครับมันจะไหลนิดนึงเพราะว่าเครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่
นี่ครับ แล้วก็เราก็สามารถดู Twitch ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครเป็นเกมเมอร์นะครับ ก็จะชอบดู Twitch นะ เพราะว่า Twitch เนี่ยมันจะได้ดูแบบไลฟ์เลยแบบสดเลยนะครับ นี่มี FPS Thailand ด้วย แล้วก็มีนี่มี Workpoint ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ Workpoint อันสุดท้ายนะครับก็คือ Tesla Tutorials นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าคืออะไรบ้างนะครับนี่ ตัว Tesla Tutorials เนี่ยมันก็จะเป็นคู่มือแต่ในรูปแบบวิดีโอนะครับที่ทีม Tesla เนี่ยเขาทำมาให้ดูแบบง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรเรื่องแบบ Key Fob นะครับนี่เห็นไหม Model X Key Fob เราก็สามารถกดได้เลยอ่ะเห็นไหม นี่ปุ๊บมันก็จะเป็นวิดีโอเนี่ย 27 วิเองนะครับซึ่งมันจะ explain ว่าเออ Key Fob เนี่ยมันใช้ยังไง นี่เขาบอกว่ากดข้างหลัง 2 ครั้งเพื่อเปิด trunk นะครับ กดข้างๆ 2 ครั้งเพื่อเปิด นี่ประตู Falcon นี่กดข้างบน 1 ครั้งเพื่อปิด Open Close Easy ก็สามารถดูวิดีโอได้เลย ก็ดูเพลินดีนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ข้างๆ Entertainment ก็จะมี Toy Box นะครับ ซึ่งสนุกพอๆกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมานี่ อย่างแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่า emissions นะครับ emissions เป็นเสียงตดนะครับ เสียงตด ซึ่งก็เหมือนเอาไว้แกล้งเพื่อนในรถนะครับ คือกดตรงเบาะอะไรสักอย่างนะครับนี่เสียงตดอ่ะมันก็จะไปตรงเบาะนั้นนะแบบถ้าเกิดผมกดตรงนี้ นี่ก็จะมาตรงที่นั่งผมนะครับคนอื่นก็จะคิดว่าผมตด เราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าอยากได้ตดเสียงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะมี short short ripper อันนี้เล็กมากเลย น้อยมากเลยนะครับ Falcon Heavy นะครับ ที่จริงอันเนี้ยเป็นชื่อของยานอวกาศ SpaceX นะครับ มันก็จะ ดังหน่อยนะแล้วก็ heavy นะครับ <laughs> หนักมากเลยนะครับ แล้วก็เป็น ludicrous fast อันนี้จะเร็ว โอ้โห โอ้โห นานมากนะครับนี่เป็น emission ของเขานะ เราสามารถกดไปข้างหลังได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็น tracks นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถ produce เพลงได้เลยนะครับ ในรถ Tesla ได้เลยนะครับนี่เรากดเลยปุ๊บอันนี้นะครับนี่มันก็จะเป็นโหมดสร้าง beat นะครับนี่เห็นไหมพอเรานะเราทำนี้ ก็จะเป็นเบสนะครับอ่ะเราเพิ่ม snare เข้าไปหน่อย เห็นไหมมันก็จะเริ่มเป็น beat แล้วนะครับ มีอ่ะตบมือตบมือ อย่างนี้ เห็นไหมมี hi-hat ด้วย hi-hat อ่ะเพิ่มเข้าไปอ่ะถ้าเกิดเราสามารถลากได้เลยนะ ถ้าเกิดอยากได้ beat แบบเร็วๆนะครับนี่ หรือว่าวาดเป็นภาพก็ได้นะครับอ่ะภาพอ่ะอย่างนี้ เป็นตัว G นะครับเพราะผมชื่อกัจจังเนี่ยเห็นไหมก็ไม่เพราะนะครับ ถ้าเกิดวาดเป็นรูปก็ไม่เพราะนะครับ แต่ว่าก็น่าสนใจดีนะครับ เราก็สามารถแบบถ้าเกิดเบื่อนะเราก็สามารถ produce เพลงได้เลย เดี๋ยวปิดก่อนนะครับหนวกหูมากเลย <laughs> มันไม่เพราะเลยนะครับเนี่ยไปเราก็สามารถกด new ได้ แล้วก็เซฟได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราชอบเพลงอะไรเนี่ย สามารถเซฟได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปคือ romance นะครับ romance นะมันก็จะเป็นโหมดโรแมนติกนะครับ ซึ่งพอเรากดเนี่ย get cozy มันก็จะมีเสียงไฟนะครับ แล้วก็มีนี่เหมือนมีเตาผิงอยู่ในรถเลย แล้วถ้าเกิดเรากดปุ๊บ มันจะเปิดเพลงนะครับ เพลงมันก็จะโรแมนติกมากเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะ คือมันจะเป็นเพลงแบบ playlist ของเจ้าตัวโรแมนติกเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมอ๋อ แล้วมันเปิดฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับ อ๋อ มันเหมือนแบบ เหมือนเรามีเตาผิงอยู่นะครับเนี่ยเป็นไง โห สุดยอดเลยนะครับ เจ๋งมาก อ่ะ เริ่มร้อนแล้ว ปิดก่อน ปิดก่อน เราอยู่เมืองไทยนะครับเนี่ย เราเปิดฮีเตอร์ไม่ได้นะ ต่อไปนะครับเนี่ย อันนี้ผมชอบชอบเล่นอยู่คือ Sketchpad นะ Sketchpad เนี่ยคือเป็นที่วาดรูปนะ ซึ่งเราวาดอะไรก็ได้เลย นี่อันนี้คือกัจจังนะ นี่ผมวาดกัจจัง อ่ะผมยาวหน่อยก็ได้ นี่นะครับ นี่ก็คือ Model X นะครับ แล้วก็มีผมนะ GT ก็ได้ นี่ แล้วพอเราวาดเสร็จนะ สิ่งที่เจ๋งคือเราสามารถส่งไปให้เทสลาได้ด้วยนะ ส่งไปให้อีลอนเลย กด publish ตรงนี้นะ กด publish ปุ๊บ แล้วเขาบอกว่า you แน่ใจนะว่า you จะส่ง art ตัวเนี้ยไปให้ Tesla ผมก็จะบอกว่า yes ส่งไปเลย กดปุ๊บ ก็จะส่งไปเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ถูกส่งไปแล้วนะครับ GT กับ Tesla Model X อันนี้เป็นโหมดที่คนเล่นกันเยอะมากเลย คนที่ใช้ Tesla นี่ก็จะเล่นกันตลอดเลยนะครับ ก็น่าจะมีหลายหลายล้านรูปที่ถูกส่งไปเลยนะครับ นี่ครับต่อไปนะครับก็จะมีนี่ Mars นะครับโหมด Mars ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นโหมดที่ simple มากเลย พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ Map นะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นพื้นผิวดาวอังคารนะครับเห็นไหมและนี่คือพื้นผิวดาวอังคารจริง ๆ เลยนะครับของจริงเลย คือภาพดาวอังคารน่ะที่อีลอน มัสได้มานะครับมาจากsatellite ที่อีลอนส่งไปนะครับก็ส่งจรวดขึ้นไปนะครับนี่ซึ่ง detail มากเลยนะทั้งที่เราซูมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดเลยนะครับทุกอย่างเลย นะสุดยอดเจ๋งมากนะและโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมด Submarine นะครับซึ่งพอเราเปิดเนี่ยตัวรถเราเนี่ยใน suspension น่ะมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นรถ Submarine ของ James Bond นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจากเซนติเมตรมันก็เปลี่ยนไปเป็น leagues นะครับนี่แล้วก็ลงไปถึง 20,000 leagues เลยนะครับซึ่งที่จริงมันไม่ใช่หรอกไม่ได้ลงไป 20,000 league แล้วก็มันก็ลงไป 15 เซนเหมือนเดิมแหละก็สนุกดีนะครับนี่ โอเคครับนี่ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของเพลงนะครับ ซึ่งเอาวิธีเปิดเพลงเนี่ยเราก็แค่กดรูปโน้ตเนี่ยเราสามารถ connect โทรศัพท์ได้นะครับผมถ้าเกิดเรามี account Spotify ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ครับมันจะมีแอป Spotify ให้เลย ตอนที่ซื้อรถคันนี้นะครับ ซื้อ Tesla Model X เนี่ยที่อังกฤษเขามีโปรโมชั่น Premium Connectivity ให้ 1 ปีเลยนะครับซึ่ง Premium Connectivity เนี่ยมันก็จะมี account Spotify มาให้เลยนะครับผมคือไม่ต้องซื้อเพิ่มนะสามารถใช้ได้กับรถคันนี้เลยนะครับนี่อันนี้เราก็สามารถเปิดเพลงอะไรก็ได้นะครับ คุณพ่อชอบฟังอยู่นะครับนี่พี่เบิร์ดนะครับเบิร์ดธงชัยนะครับพี่เบิร์ดธงชัย นี่สามารถเปิดได้เลยอะเพลงนี้ปึ๊บ เย่ นี่ครับเราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับจาก Spotify เปิดเพลงอะไรก็ได้ แต่ว่าคือ มันก็จะยากหน่อยนะพอเรา search เพลงไทยนะเพราะว่าเขายังไม่รับรองภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกอย่างนี้นะครับ โอเคครับโหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดคาราโอเกะนะครับ คือรถคันนี้มีคาราโอเกะมาด้วย แต่มันเป็นคาราโอเกะนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนจากตัว K เป็นตัว C เพราะว่าเราอยู่ในรถนะนี่ ปึ๊บมี Let It Go ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักเลยนะครับเนี่ย Let It Go Disney นะ Frozen แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่มีไมค์นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงร้องเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้เสียงร้องก็กดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบมีเสียงร้องนะครับ เห็นไหม เจ๋งมากโอเคครับนี่อันสุดท้ายนะครับก็คือเว็บนะครับพอเรากดเนี่ยมันก็จะเป็นเบราว์เซอร์ของตัว Tesla เลยนะครับสามารถเข้า YouTube อะไรก็ได้หมดเลยนะครับเหมือนโทรศัพท์ธรรมดาเลย แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่าโทรศัพท์ที่เราใช้กันนะแต่ว่าก็เร็วใช้ได้เลยนะพอใช้ได้มี ข่าวอะไรบ้างเกี่ยวกับโจไบเดนในอเมริกานะครับเราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เห็นไหมเนี่ยBBC นะครับเราสามารถอ่าน article อะไรอย่างนี้นะครับซูมได้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับก็คือส่วนของ Entertainment ของตัว Tesla Model X ปี 2020 สามารถเล่นเกมได้นะครับผมทำเพลงได้ด้วยนะมีแบบฟีเจอร์กิมมิคอะไรหลายอย่างเลย มีคาราโอเกะด้วยนะครับ เปิดเพลงอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าเบราว์เซอร์ได้ด้วย เจ๋งมากเลย เหมือนเรามีแบบโทรศัพท์มาตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็เปิดให้มันใหญ่ๆนะครับ เป็น iPad อันใหญ่ๆเลยนะมาตั้งไว้ ถ้าเกิดผมเจอฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้แฟนเพจดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปเล่นเกมขับรถก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องได้ 3 ดาวให้ได้ โอเค เจอกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมเห็นแฟนเพจหลายคนเลยนะครับ ส่งคำถามมาไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์หรือว่า message นะครับ ผมก็ได้เลือกคำถามมาแล้วนะครับ อยู่ในโทรศัพท์ผม เดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็ตอบเลยนะครับ